สวัสดีครับ ผมคอสโมกับรายการกินเที่ยวเลี้ยวทำบุญนะครับ วันนี้คอสโมจะพามาที่วัดหน้าต่างนอกกราบไหว้สักการะหลวงพ่อจงนะครับ ซึ่งวัดนี้มี 3 จุดเด่นๆของวัดเลยนะครับ ที่นี่คือที่แรกครับ ที่ที่ 2 คือเจดีย์หลวงพ่อจงนะครับ และที่ที่ 3 คือท้าวเวสสุวรรณอยู่ข้างหลังนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดแรกก่อนเลยนะครับ ตามมาเลย ก็มาถึงจุดแรกแล้วนะครับ จุดแรกจะเรียนเรื่องการทำบุญถวายปัจจัยวัดนะครับ และการหล่อพระผ้าป่าและงานต่างๆนะครับ จะมารวมกันที่ตรงนี้ครับ และผมก็ถามประชาสัมพันธ์แล้วนะครับ ก็จะมีงานทำบุญสร้างอนุสรณ์สถานหลวงนะครับ มี 200 500 1,000 2,000 นะครับ และจะได้วัตถุมงคลไปบูชาที่บ้านนะครับ หรือถ้าใครจะไม่ต้องการตามนี้นะครับ ก็จะทำบุญตามศรัทธาได้เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเอาเงินใส่บ้านนะครับ นี่ครับ สาธุ เดี๋ยวไปจุดที่ 2 ต่อเลยครับ ไปกันเถอะ ก็มาถึงจุดที่ 2 แล้วนะครับ เป็นเจดีย์หลวงพ่อจงนะครับ ด้านบนสุดของยอดเจดีย์จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ และตรงห้องสีแดงตรงนั้นนะครับ จะเป็นที่เก็บ พระธาตุของหลวงพ่อจงนะครับ และคอสโมก็ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ผมก็เข้ามาในบริเวณเจดีย์แล้วนะครับ นั่นนะครับ แล้วผมก็จะ ท่องคาถาบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพอท่องเสร็จแล้วเราก็จะปักธูปแล้วเราก็จะไปติดทองตรงนู้นนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปขอพรข้างหน้านะครับ ตรงนี้ยังไม่ขอพรนะครับ เดี๋ยวผมขอท่องก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุด วางดอกไม้หลวงพ่อจงนะครับ ก็ท่องนะโม3จบนะครับ แล้วก็ปิดทองนะครับ ตามเดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับในการติดทองนะครับ เดี๋ยวผมขอท่องก่อนนะครับ แต่วันนี้แสบตามากเลยพอดีร้อนนะครับ สาธุ สาธุ นี่ครับ คือเราต้องติดไหล่ขวานะครับ จะช่วยให้มีคนหนุนดันเรานะครับ อุ้ยยา แล้วก็ หน้าอกขวานะครับ จะช่วยให้เราสมหวังครับ แล้วก็ข้างหลังของท่านนะครับ นี่ แป๊บหนึ่งนะครับ ชิบ ระยะสาธุ เดี๋ยวเราจะไปขอพรกันตรงนู้นนะครับ ก่อนจะไปขอพรนะคะ แวะติดองค์พระประจำวันเกิดก่อนนะครับ ผมจะบอกเคล็ดลับในการปิดพระประจำวันเกิดนะครับ เราเอาควรจะดูอุพระประจำวันเกิดว่าสมมุติท่านมีรอยปูนแตก ปูนสีดำทำปูนไม่ดีนะครับ ถ้าเราติดแล้วก็จะอานิสงส์2เท่านะครับ คือทำให้ท่านสง่างามขึ้นนะครับ นี่เช่นของผมนะครับ ผมมาดูแล้วเห็นไหมครับ ตรงฐานปูนแตกนะครับ แต่ถ้าผมแบบใครที่แปะแล้วไม่ติดนะครับ ควรใช้สีผึ้งนะครับ จะทำให้แผ่น ทองเหนียวขึ้นนะครับ ก็จะติดง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมต้องทาสีผึ้งก่อนนะครับ นี่ แล้วก็ปิดทองเลยนะครับ นะโมพุทธยะ สาธุ มีหลายจุดเลยนะครับ นี่ นะโมพุทธยะ ก็ปิดทองเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปขอพรกันครับ ก็มาถึงจุดกราบไหว้ขอพรเลยนะครับ เราจะกราบไหว้ขอพรตรงนี้แล้วก็กราบ6ครั้งแล้วก็มองที่ประตูสีแดงระหว่างขอพรเลยนะครับ ข้างในประตูสีแดงจะมีนิ้วชี้พระธาตุของหลวงพ่อจงจานตะกรุดเป็นพันเป็นหมื่นแท่งให้กับลูกศิษย์นะครับ ก็เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป วิธีการขอพรคือขออะไรก็ได้นะครับ แต่ท่านจะเด่นเรื่องการ งานค้าขายของให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ และที่ดินใครที่อยากได้ใหญ่กว่านั้นบนเรื่องที่ดินครับ ด้วยเลี้ยงเพลพระถวายปัจจัยพระผ้าป่านะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้โชว์ครับ สาธุ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่จุดที่3เลยนะครับ ไปกันเลย ก็มาถึงจุดสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ เราจะมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท่านเป็นเจ้าแห่งภูตผีนะครับ ซึ่งใครที่มีสัมภเวสีหรือผีเกาะนะครับ มาไหว้ท่านนะครับ ผีหรือสัมภเวสีจะกลัวไม่เกาะกลับบ้านนะครับ แล้วท่านอันจะขอเน้นเรื่องเงินทองนะครับ ใครขอท่านขอให้มีเงินมีทองนะครับ แล้วก็ขอให้มีเงินมีทอง เพราะท่านชื่ออันนี้ ซึ่งฉะนั้นเวลาเราขอพรเราก็ขอตามที่เราอยากได้เรื่องเงินเรื่องทองนะครับ เรื่องงานด้วยนะครับ ส่วนใครที่จะติดทองนะครับ ปิดทองที่เท้าท่านนะครับเท้าทั้งสองข้างนะครับ แต่ที่อื่นผมไม่รู้นะคะ ว่าจะติดทองที่ไหน แต่ที่วัดหน้าต่างนอกเขาปิดทองที่เท้านะครับ เดี๋ยวเรามาปิดทองกันเลยนะครับ นี่ครับ ชิ เดี๋ยวทาสีผึ้งก่อนนะครับ นะโมพุทธายะ สาธุ เราก็ไปปิดอีกข้างหนึ่งนะครับ นะโมพุทธายะ สาธุ และเหลืออีกที่หนึ่งเราควรจะแปะตรงกระบอกของท่านนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวทาสีผึ้งก่อนนะครับ โนพุทธยะสาธุนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ